มาดิ
คุณเคยคบกับพี่ชายผมใช่ไหม ตอบผมมา ตอบผมมา
ใช่ ฉันเคยคบกับพี่ชายคุณ แต่เราเลิกกันก่อนที่ฉันจะกลับมาที่นี่
แล้วทำไมคุณต้องโกหกว่าไม่รู้จักพี่ชายผม
ก็ฉันไม่อยากให้คุณเข้าใจผิด เพราะเราคบกันแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้น ฉันคิดไว้แล้วว่าฉันจะบอกเลิกเขา ตอนเรียนจบ เพราะเขาไม่คิดจะกลับมาอยู่ไทย
คุณคบกับเขาคั่นเวลาอย่างนั้นเหรอ
ก็คนอยู่ต่างประเทศอ่ะ มันก็เหงาเป็นธรรมดา
แล้วตอนที่ผมพาคุณไปวัด คุณรู้ว่าเขาตายคุณไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยหรือไง
รู้สึกสิคะ แต่จะให้ฉันทำยังไง เขาไม่อยู่แล้ว คุณต่างหากคือคนที่ฉันต้องแคร์ ไม่ใช่คนที่ตายไปแล้ว
แม่
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ
ฉันทำอะไรผิดคะ
ฉันไม่ยอมให้ผู้หญิงแบบเธอมายุ่งกับลูกชายฉันหรอก
แม่ไม่ต้องยุ่ง นี่มันเรื่องของผมกับไมค์
แต่ผู้หญิงคนนี้เคยเป็นแฟนพี่พาดนะ ลูกจะแต่งงานกับเขาเหรอ
แล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ แม่ยังเคยแต่งงาน กับทั้งพี่ แล้วก็ทั้งน้องไม่ใช่เหรอครับ
คุณต้องการอะไรจากฉันอีก
คุณไม่เคยรักพาดเลยเหรอ
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเรียกความรักได้หรือเปล่า ตอนคบกัน ฉันก็มีความสุขดี แต่ทำยังไงได้ล่ะ พี่ชายคุณ ให้ในสิ่งที่ฉันต้องการไม่ได้เท่าคุณ
ขึ้นเหรอ คุณต้องการแค่นั้นจริงๆเหรอ
คุณกับพ่อ มีทั้งเงินแล้วก็อำนาจ ไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่อยากแต่งงานกับคุณหรอกค่ะ
ภูมิใจมากนักใช่ไหม ที่ได้ทั้งพี่ ทั้งน้อง
ได้แต่พี่ค่ะ น้องยังไม่ยอม
ผมจะไม่มีวันแต่งงานกับผู้หญิงอย่างคุณ